สวัสดีค่ะหนูกำลังแต่งหน้าแต่ว่าเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด ฝนตกค่ะพี่น้องหน้างานเราอยู่ศรีสะเกษแต่ว่าอั่นฝนมาแต่โดนโดนเบิ่งฝนตกลมก็เป็นจั่งนี้เอ้ามันมามันเซาแล้วบ่
อืมนั่นดิตกอยู่นะ
แต่ว่าขอให้มื้อแลงอย่าตกเราสิได้ทำการแสดงอย่างราบรื่น อันนี้หนูก็รอแม่ติ๋มอาบน้ำแล้วก็สิพากันออกไปงาน แอดมินก็เว้าแหน่
เราอยู่กับฝนมันตก
หนูทาแต่กันแดดกับอั่นแป้งฝุ่นเพราะว่าไปฮอดงานก็ล้างออกคือเก่าเราก็บ่ได้ถ่ายหยังหลายค่ะสิถ่ายแต่เรียวๆจั่งซี้ล่ะห่าลางคนอั่นพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นว่าคิดฮอดอยากให้ถ่ายถ่ายตอนหนูแต่งหน้าไปเลย อันนี้ลิปที่หนูซื้อมาอันละสิบเก้าบาทเนาะ
โอ้ตกลงมาแฮงเว้ย
แต่บรรยากาศแบบมันยังเย็นอยู่เนาะ
ก็เย็นแล้วเนาะอยู่นอกลมห้อง
ตอนนั้นตอนลงลงตอนฮอดที่พักมานอนน่ะ
ฮ้อนอ้าว
ร้อนบักคัก
มานั่งร้องเพลงให้เพิ่นฟังแหน่เฮา
ลมพัด
มานั่งร้องเพลงให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่จักก่อนโอ้ย
กางเกงยีนหนูก็บ่ซักหนูไปซื้อมาตั้งแต่มื้อวาน มื้อวานก็ใส่มื้อนี้ก็ใส่เรามีก่อนลำเพลินก่อนแม่แต่ว่า แต่ว่าสิเซอร์ไพรส์ค่ะแบบ แบบบ่บอก บอกกันกับแม่ติ๋มแล้วอิหยังผมมันก็สั้นคือมัน
ถึกแดด
ยางมัดผมลาบูบู ของของแม่ฮักที่เพิ่นให้อั่นตุ๊กตาหนูล่ะค่ะ แต่ว่ามันมียางอยู่โอเค เป็นบรรยากาศภายนอกอุ้ยมาหอยก็เป็นตาไปนั่ง
เอาไปนั่งอยู่นี่ โอ้ คือร้อนแท้
นี่ห้องแม่ติ๋มอยู่ติดๆกัน
ไปนั่งอยู่นั่นร้องเพลง อะไปนั่ง จักกลอนแหน่ไวไว
ก่อนยัง
กลอนใดก็ได้มา เพราะว่าเราบ่มีหม้องไปมันครึ้มฝนตกริน
เขามีก่อนไหมแต่ว่าเขาจะบ่บอกเพิ่น
เอาก็ร้องกลอนเก่ากลอนใดไปตั่วเนาะ
โอ้ยเดชายจากสวนยาละอีสานพันคง อยู่ที่หัวลำโพงน้องหูจักฮักพี่สถานีรถรวมความเบาสั่งลา โอกาสหน้ามาพบสมัยสาวน้องคายสัญญาพี่จากเขานั้น พบกันกลางวันแสกๆพบกันละกลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพง จากไกลหัวใจมันคงมันมาเสริมส่งรักคุณไม่จาง ทางสองเส้นเป็นคือสองหากยามรถจักรและลงใจน้องลองลอย <coughs> หนูก็ตื่นเสียงหนูก็หันมา รถไฟคอยเคลื่อนไต่ชายเขาคือดังมีสองเฮาไต่เขาเคียงคู่ ภูเขาซ้อนสีคิ้วเขาซ้อนนอนซ้อนเด้อพี่ แน่ใจเอ้ยชายผู้มีลักยิ้มพินแย้มแจ่มใส รถไฟวิ่งไปบรรจบ รถไฟวิ่งไปบรรจบ สองเรานัดพบอยู่ที่หัวลำโพง รถใหญ่สายใจเชื่อมโยงสาวลำน้ำโขงเล่าสู่น้องคาย สายมุ่นเชื่อมลำชีไหลส่ง จดแม่โขงท่าน้ำทะเลลำใหญ่หลวง หักน้องลวงไหลลวงลงคง มาบรรจบอุบลหากคนคืออาย สายมูลโขง สายมูลโขงอยู่อุบลโขงเจียมแม่นบ่คือสิเยี่ยมสิยิ่ง พี่ใจเอ้ยหนูบ่ได้ ต้องให้แม่ติ๋มพาร้อง
เอาเพลงกันน่ะ
เพลงหยัง
เพลงใดก็ได้
เพลงหยังอ่ะ
หันหน้ามาทางกล้องกันน่ะ อ่ะ มาร้อง
เพลงหยัง
เพลงใดก็ได้
เพลงหยังล่ะ
อาเป็ดสัมภเวสี
มาแล้วมาแล้ว
อาเป็ดเร็วๆ
บ่ได้อยากเป็นเปรตบ่เพลงเปรตบ่ได้อยากเป็นเปรต
อาบแล้วฝนมันตก
อือ
ฮะ
ฝนตกค่ะ นอนดีดีหนูอะอยากร้องเพลงนั้น หัวใจพิการ
อ่ะร้องหยังก็ร้อง
บอกกันนำแม่ติ๋มว่าอันในรถว่าอั่นแม่ติ๋มเลาเคยร้องตอนเลาอยู่ระเบียบม่วนม่วนเหมือนพลัดตกหลัง
อยู่ประถมก็ว่าอยู่ประถมเนี่ย
บ่
เออ อยู่ประถมสิบเก้าปี
ควายมาโดนตอไม้ <coughs> เสียงมันบ่มาแหม เมื่อได้ยินคำพูดของอ้าย บอกว่าเลิกกัน เพราะปานถืกค้อนตอกสิ่ว ตอกใจเจ็บจนสะท้าน ทุ่มเทกับอ้ายมานาน เหลือแต่ความว่างเปล่า กลายมาเป็นแฟนเก่าเพียงชั่วข้ามคืน <coughs> ปาดน้ำตาปนเสียงสะอื้นนั่งกอดความเหงา ญ้อนบุญของน้องบ่พอ จึงพบกับความปวดร้าว หลีกทางให้ อุ๊ย เสียงคือเป็นจั่งซี้
ก็เสียงตื่นใหม่ก็พยายามกินน้ำอุ่นให้มันมีเสียง
แม่น หลีกทางให้อ้ายกับเขา น้องสิใส่เกียร์ถอย
น้ำตาที่ไหล
เบ
ย้อย
ย เอามาพี่ร้องกันน่ะ
หือ
มาเร็วกำลังได้นะ
บ่บ่มา
หนึ่งสองสาม
แม่จำเนื้อบ่ได้
ว่าขันร้องอยู่อย่ามาตั๋ว
ก็ร้องอยู่แล้วว่างหั้นท่อนฮุกได้อยู่ ส่ำนั้นล่ะ
น้ำตาที่ไหลย้อย ไม่นานก็คงเหือดหาย แต่ใจ
แต่ใจ
ที่ฮักอ้าย
ที่ฮักอ้าย
ไม่มีวันลืมได
ไม่มีวันลืมได้ลง
้ ลง ให้อ้ายกับเขา
ให้อ้ายกับเขา
รักกันผูกพันมั่นคง
ผูกพันมั่นคง
จะขอใช้คำว่าปลง เยียวยาแผลใจตัวเอง โอ้ย บักสูง น้ำตาที่ไหลย้อย ไม่นานก็คงเหือดหาย หมดตัวนี้ แต่ใจที่ฮักอ้าย ไม่มีวันลืมได้ลง เสียงมันบ่ออก
ให้อ้ายกับเขา
ให้โอ้ยสูสิปีแล้ว
รักกันผูกพันมั่นคง
มีแต่ขี้ตั๋วว่าร้องบ่ได้
เอาก็ร้องบ่ได้ก็ส่ำ
จะขอใช้คำว่าปลง เยียวยาแผลใจตัวเอง
เบิ่งต้นผักกะเดาพี่น้อง
หนูร้องเพลงช้าบ่คือ
ผักกะเดาเป็นโพนเลยค่ะ โพนผักกะเดา อะไร
ฝนเซาล่ะ
บ่ทันได้เซา นี่ลงแหน่ตินี่ อ้าวอั่น
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม และหนูกับแม่ติ๋มก็พากันเว้าอยู่ว่าสิพากันหัดกลอนใหม่ แต่ว่าเป็นกลอนที่
สิบ่บอกพี่น้องค่ะสิบ่บอก
สิบ่บอกแม่น
สิแบบเซอร์ไพรส์มากมาก
อืม
โจ๊ะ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 
จักสิร้องได้บ่สูงแรง แต่ว่าม่วนแรง
บ่มีอิหยังเกินความคาดหมายที่ฮักแพงจะเฮ็ดบ่ได้ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
พู้นน่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ